สวัสดีครับผม มาหาหนูคือเก่าครับผม กับทีมงาน โอ้ย มันพอหนูตีพี่น้อง พอพอพอว่ามันหนู พอลูกพอ ตรงหน้านี่พี่น้องคนเกี่ยวแล้วให้ไหม มีหนูบ่ ครับไปติดตามรับชมน้ำกันครับผม เอาตางูอ่ะ เขาหู เร็วเร็ว ในตอใหม่เนี่ยครับ ได้แล้วพี่น้อง มีตัวนี้ นี่ เรียบร้อย พอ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  พอพี่พอพอลูกพอ พอ พอ ฮึบ สองตัวพี่น้อง รุ่นไม่เร็ว หนูหลายตัวแหละดูแล้ว ให้มันหาก่อน เร็วเร็ว เร็ว มันมุดไปเลยหาไม่เจอ เห็นแต่หญ้าขยับ ได้ไหม ไอ้ลูก มันโลกเกิน หกโพด ตัวที่สาม มันลกตา เรียบร้อย พอพอเสือ พอลูกพอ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  พอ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  พอ พอ เฮ้ย ตัวหนึ่ง มันใส่แม่หันเห็นแม่มัน หายอยู่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ฮึบฮึบ พี่น้องเอา ไหนบ่ ไหนบ่ลูก เห็นไหมพี่ เห็นไหมเสือ เห็นไหมเสือ เดี๋ยวมันคานเอาเรื่อยๆเลย เห็นแล้ว รอตัวใหญ่บ้างพี่น้อง มีตัวใหญ่หลุดหลุดหลอดออกมาบ่ ตัวใหญ่น่าจะอยู่ในหูนี่แหละ หลุดหลุดเบิ่งตัวใหญ่ครับผม เอาอาจจะพ่ออยู่ เสือพ่ออีกแล้วมั้ง ตัวใหญ่ออกไปทางหุ่นบ่ หกมันหมุนไปเลย เห็นไหมพี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเลยวิ มันโลกเกิน มุดไปเลย ทีมงานขุดอยู่หมู่หนึ่ง อันนี้มันหาก่อน มันหายทั้งหมด เห็นไหมพี่นักกี้ เห็นอีกไหม มันขามไปทางฝุ่นบ่พี่น้อง น้อง ปล่อยแล้วโดดลงๆไปทางฝุ่น นึกว่าแมน <laughs> บ่แมนแล้ว ตัวใหญ่ก็บ่ออกพี่น้องว่าเห็นเลย น่าสิเหลืออยู่ครับตรงมีตัวใหญ่มันอยู่พี่น้อง ไอ้หมูน่ะมันหาก่อนมันถือกินอยู่ มันกินเก่าบ่จักดอกพี่ หมูหนึ่งขวดอยู่พี่ แล้วมันสิมีตัวใหญ่ออกบ่ครับ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว สองตัวพี่น้อง ค่อยๆข้านออกไป อาจจะเห็นบ่ ตัวหนึ่งข้านออกฟังก่อน นี่นี่ ได้แล้วพี่น้อง พอพอเสือพอพอพอ พอพอลูกพอ พอ รอเบิ่งตัวใหญ่ครับนั่งอยู่ครับผม น่าสิเป็นตัวใหญ่มันอยู่ข้างในพี่น้อง นะครับมักแบกมันขุดอยู่พี่น้อง รอลุ้นเบิ่งสิมีตัวใหญ่พุ่งออกมาบ่ นั่นจะเป็นตัวน้อยๆลูกกระจอกมัน ไปต่อครับผม แล้วค่อยกลับมาเอาหามันมีตัวใหญ่ ไปครับ เบื้องหน้านี่ครับผม อันนี้ก็เกี่ยวเป็นไปที่กันแต่มันเป็นทองรองเดียวพี่น้อง เป็นหน้าเดียวครับผมลุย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 เบื้องหน้าพี่น้อง นะครับสิมานบ่ มาเร็ว หนาข้าเนี่ยพี่น้องครับ แต่เก่าก็สิอยู่น้ำหนาข้าสิละหนู เฮ้ยเร็วหน้าที่พ่อให้ บนคนกลัวหามันก่อนครับ ถลัดด้างเดียว เสือเสือ ตอนนี้ตัวดำๆแบกมันสิกลัวหาห้องง่ายๆๆพี่น้องแต่ว่ามีกะ อาจจะเป็นห้อยเพิ่นห่างไปแล้ว สองบ่วงสามบ่วง มีบ่ รุ่นเบิ้ง เที่ยงพี่น้องฮ้อนฮัก ไปไปไปเร็วหาเบิ้งมีบ่ หน้านี่สิมีบ่ดอกพี่น้อง แบกดมเบิ่งกันพี่น้อง ไอ้แบกตัวดำไปดมเบิ่งกันพี่น้องถ้ามีหนูมันสิขวดละครับแต่บ่มีหนูมันก็แล่นต่อเลย น่าสิมีหนูครับดมปืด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 อยู่ ถ้าถ้าดมเราห้องขวดมีหนูครับ เราลุ้นเบิ่งพี่น้องสิออกบ่ นี่แบ็ค อ่าบ่มีอ่ะบ่ขวด ขวดเบิ้งพี่น้อง นี่มีบ่พุ่น เวลาตะเวนข้างนอก รอเบิ้งมันสิออกบ่ เสียงห้องแง่งแง่งมีหนูนะพี่น้อง ขวดอยู่หูนี่นะ มันลอยออกแล้วเขาไปจักเด้อ ดีหาอยู่ ลอยออกมันข้านออกงอมงอมบ่เห็นพี่น้องมันต้องค่อยๆหา บางทีหมามันก็ลงสน นี่ออกยากครับผม บ่ออกเลยนะสงสัย สู้คัก บ่ออกเลยบ่บ่บ่แลนออกเลย พี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยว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 หลุดเบิ้งหลุดเบิ้งพี่น้องสิมีหนู ออกมาบ่ เดี๋ยวพอดูดิดู ดูดิ หวงหวง เดี๋ยวมันสิจอบเบิ้งพี่น้อง มีหนูอยู่ครับ จอบสิกัดอยู่ เดี๋ยวพี่คอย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  พี่คอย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  ดูตรงมาแล้วดูตรงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ เฮ้ คุยดินมาใหม่จอบเบิ้งเสือ มีหนูอยู่ กัดได้ปะ แม่กับลูก เดี๋ยวพอไม่แง่ใส่มันก่อนครับ ออกก้อยพี่น้อง โอ้พี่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  ได้แล้วครับผม มาหาอยู่พุ่นแล้วผมเหยียบพี่พี่ เรียบร้อยพี่น้อง ได้แล้วครับผม โอ้เราสิได้ เอายากมึงนี่ มาหาวนบ่าย หนูโทนหน่อย ก็สิได้ครับ กลับบ้านแล้วครับผม ก็ สิไปเลาะอีก หน้าไหมนะพี่น้อง เวลาคนเกี่ยวแล้วก่อนเสียงรถเกี่ยวทั้งหมด นะครับหน้านี่ก็มาสรุปผลงานพี่น้อง นะครับ ทีมงานมาเจ็ดตัวพี่น้องครับมาหน่อยฝึกไม้สองตัว โอ้สู่กันมาพี่น้องเพื่อสิได้หู้นั่น โดนคักหอดรถแล้วพี่น้อง บ้านมาสามสี่ตัว กลับบ้านแล้วมั้งไปทางบุญไปก่อนหรอ หนึ่ง สอง สาม มันมีแต่หนูหน่อยพี่น้อง หมากกัดมดยกขั้ว นี่ครับผม ได้เจ็ดตัวแปดตัวพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับไป ไปต่อพี่น้องนะครับขอบคุณที่รับชมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม